น้องเฮาม่วนบ่พี่น้องเฮาได้ปลาหลายบ่ ฮะ พรเลี้ยวมาแม่บุญศรียังหูจักเลี้ยว
โอ้ยบ่ฮู้คือว่าเว้านำไผพุ่นน่ะ
โอ้ปลาหลาย แน่อย่าทงดึงปลาแล้วบ่
มาเด้อมาเด้อมาตึกปลาเด้อ
โอ้
มามามาดึกปลาอยู่อลาสก้าบ่เขาหั่นน่ะพี่น้องมาแต่อิลลินอยส์เนี่ย
เกิด
แม่บุญศรีมาแต่อิลลินอยส์
ขอบใจไอ้เจ้า
โอ้คนคือหลายแท้
อย่างเจ้า ก็มีมีแต่พี่น้องเฮาเด้
นี่ เออ โอเค
ปลาเจ้า
อืม เอ๊บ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  ใส่เบ็ดปลุ้มตุ้มตำนะครับคั่วปลานะ อือฮะ ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยสบายดี
สบายดีสบายดีว่ามีแต่นั่นเราเดี๋ยว
เออ
มาแต่นอร์ทแคโรไลนาบ่
แม่เหรอวะ
โอ้ good good
น้องเคยน้องเคยเพื่อนเนาะ
โนฮะ good good
เออ จะห้ามาเนี่ย
เออฮะ
อ้าวคือมาซ่าใช่ไหม
มันมันมาซ่าถือว่ามันบ่ได้มาไวมันมันตื่นสวย
เจ้ามาซา
โอเค
เจ้ามาซาพวกไผเอาหมดเด้อ
อ่ะ
เอาหมดละมันบ่หมดละปลาปลาหลายนะพวกนั้นให้ว่าพวกนั้นก็ได้พวกนี้ก็ได้ เออฮะนายอาจารย์ฤทธิ์เด้
นี่อาจารย์ฤทธิ์นะ
อยู่ไส โอ้ยเอาเลยโอ้ ดึงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
ได้สิบตัว
เออได้สิบตัวแล้วเหรอกูดกูดกูดพ่นพ่นก็เอาเห็นบ่ เออ
เอาอยู่บ่
ว่ามีบอลลงอยู่บ่นี่เออเอาแล้วน้อยก็เอาแล้วมันน้อยนะแสบไปอบอย่าเอาไปเฮ็ดอบนะ
โอเค
อย่า
เอาสิบเอ็ดเอา เอานี่สิบเอ็ดเด้อ
เออ
เอาเอาเอาไปกว่าแม่นั่น
เพิ่นเขาก็เอาอีกแล้วฮะ
เอาไปอบไม่แรงเกมเกมเกมเบียร์เกม
เอาไปปิ้ง
อืมงานพอมันจะได้จักตัวละ
เบียร์
เอาหมูได้เป็นที่เป็นเศร้าก็บ่ได้ โอ้ยนะเขาตึกปลาเท้าแล้วฮะน่ะ พวกน่ะยกขึ้นมาถึงไหมเออได้ก็ยกได้ฮะ ดึงมาแล้วก็ยกดึงมาแล้วก็ยกเนี่ย พงยับให้ผมจัดหน่อย
แนวแนวคนโบราณตึกนอเห็นกันได้ก็ไม่รู้จัก
อืม อันนี้ก็เอาเอาหัวมันแบบบ่
เออ
ต่างราชเขามักหัวมันเขาว่าหัวมันแกงแซ่บ
เอาหัวมันแกงแซ่บ
อย่า
ไฟนั่นเอาเอบีซี
เอานี่หัวมันนี่เอาแกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บแล้วเนาะสุดยอดเลยเนาะเอาแสง <laughs>
มาส่งมาส่งเขามาส่งเขามาบ่
ไม่ต้องไม่ต้อง
อืมเอาลงทาง
เออใช่เราแล้วแม่เราเอาที่
คือสมองเลยนี่เอาเอาเห็ดมกเขานึ่งเขาอย่างนั้นนี่นะอย่าเออ แบบแบบกินกับสมองเลยนะน่ะ
โอ้อย่างนั้นนะ
อย่าอ้องมันน่ะแต่เป็นน้ำเชื่อมันน่ะ
ที่ค่อยสีอ่าที่นี่ป่าง่าย
อือ
เออ เดี๋ยวค่อยให้เจะมาเฮ็ดเป็นนี่นะ
โอ้ไปเห็นอยู่นำนี่บ้านเดียวแล้ว
โอ้แม่นปะ
อ๋อใครบุรุษทิพย์เลย
ฮะ
ใครบุรุษทิพย์เลย
เอาบ่ใครมันเอาบ่
เอาเถอะ
แม่เอาอยู่
เออเอาไปสิใจให้
เดี๋ยวไปหัน
ส่วน คนทั้งนี้ส่วนอะไรเขาบอกกินนะใครมัน
เมื่อเป็นโตไหม
เออโอ้ใจปัด
เกาหลีเนาะคนเกาหลีเนาะมักใครมันเนาะ
โอ้คนมาเลย
ไอ้เขาเจ้า
คนเกาหลีกับคนญี่ปุ่นน่ะ
เข้ามาใส่
ไอ้เขาเจ้าไข่มันมาเฮ็ด
อย่า
ให้ไปส่งมาป้าที่บ้าน
สมค่อยเอาบางครั้งมันไม่ได้เก็บ
บ่เราเอาขี้ออก
ป้าเอามาเป็นตัวเลยมาแรปเป็นตัว
เราเอาขี้ออกบ่
ป้าเป็นบาเบีย
โอ้น้ำเป็นน้องเอ้ยน้ำเขียวไอ้ อันนี้เขาว่าน้ำน้ำสีข้ามนั่นนั่น
มันยังละโลมัน
เอาละอู้
ป่าบ่
ฮะจักป่าจักหินจักยังนี่
เออธรรมดา
มัน มัน เอาละละปลาหลากลงน้ำแล้ว โอ้ ปลาหลากลงน้ำเด้อดึงมาเลย โอ้อยากให้ปลาหลากลงน้ำเนาะคืออยากข้างเนาะ
พอเป็น
เอารถซ้ำเนี่ยพอบนจันมาแต่ดีน้อยมาตกปลาได้เฉพาะ มาเออแซมตกปลาน้อยมาเอาปลาหากว่าท่านได้ปลาเนี่ย ได้ได้แซมบ่ได้ ไม่ได้คนอื่นได้
นักแค่ไรหน้าได้
อ่าฮะ ไม่ได้ไม่ได้นัดค่อยหน้าได้หลายกระโมง ปลางามเนาะปลางามเนาะ
ว้าว
เอองามงาม ดูนะอ่าฮะเอา
จะอ่อนเนาะ
อย่า
อ่อนเลย
เดี๋ยวใครพิมพ์ด้วย
โอ้ลูกสาวกบ
อย่า
สบาย
พ่อจัน
แม่ลูกสาว
เออ
ลูกเจ้าลาขึ้นเหรอ
โอ้ขอตัวไอ้ ให้ดึกจะขอให้ตลอด
ไปมาต้องอยู่
ไม่ต้องได้ไม่ต้องได้ให้มันได้ป่าตัวมันใช้เขาเป็น ลานไปห้ามค่อยมาค่อยมาค่อยไปตัวอะไรไปตัวตัวตัวบิ้ว
Good job. Nice. อืมตัวใหญ่แน่น่ะงามแน่เลยบอกอู้งามแน่น่ะ ว้าว ว้าว วู้ฮู้ Good job, good job. โอ้งาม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 
พอแล้วพอนิด
งามงามงาม
ไอ้ลิเด็กเอ๊ะเราต้องตัวไหน
เออ
ไปเด้ได้แล้ว
อันกองเสียอยู่คนเนอะกองเสีย
กองเสีย ปลาขึ้นมาเสียคุโลอะไรเนี่ย แต่ว่าปลาตัวนี้บ่ได้เอาไป
โอ้รุดซ้ำ
ขาทองแล้วลูก
เออ รุดมือ ถอยเขาเวลาเขาถึกปลาพระอาจารย์ถอยถอยเขาถอยเขาเวลาเขาถึกปลาถอยเขากันเวลาเขาถึกปลาถอยเออเออเบ็ดเขาจะหวานเขาเวลาเขาได้ปลาอย่าถอยอีกถอยอีกพระอาจารย์ถอยอีกถอยอีกมุมมุม
แซงเทเนียมื้ออื่นมื้ออื่นพาไปแซงเทเนียพา
ไปไปตึกพวกเอออย่าละอย่าละอย่าละเพราะถูกกับทุกคนนั่นน่ะ
พาไปแซงเทเนีย
เอออย่าละเอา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 เลยตรงงาบแล้วเตี้ยคุณโอ้เฮ็ดอย่างนี้เอาก็ได้เด้ออันชงหูดอันนี้เอาก็ได้เนาะมันในจังหวะดึงได้นี่เห็นอันนี้เอา
ไปแล้วมั้ง
นี่นี่เอามันมันโอ้ยเห็นป่ะเออนั่นแหละเออให้อยู่นั่นแหละฮะมันได้จังหวะกันนะ
I got it now.
อย่ามาค่อยตกซะเอามันได้ดึงซะ
I got it now. That's it.
เอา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 เบ็ดหายโอ้ปลาหลักเบ็ดไปโอ้เตะเกี้ยวเข้าไป <laughs>
เดี๋ยวนะ
เออปุ่นปุ่นโอ้บอใหญ่ๆโอเค
เมื่อก็เด้อปานนี้เด้อ ขึ้นก่อนจะจะสิเมื่อบ้านอยู่บ่มื้อนี้หรือสินอนพี่
เอาอีกละ บ่ยังไงก็เมื่อแล้ว
ว่า
ได้ได้ก็ยาเมื่อได้ละได้หลายก็ยาน้อยๆก็ยาเมื่อ Good job. Wow. <laughs> คุณปลามันได้สูงกว่าเจ้าได้นะเห็นไหม
ตัวใหญ่บ่ได้บ่จักตัวน่ะ
เออรถมันนั่นเลยมันมันน้ำแห้งเลยระวังได้น้ำเลิกกว่าคนนั่นน่ะ No, no, not deep. มัน he short not deep. น้ำมันไม่ได้เลิกดอกเจ้าฮันเตี้ยก็ค่อยนี่แหละ นั่นลมบดมานั่นเองโอเคkata oke yep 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 kata oke yep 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 thank you thank you yeah the first one ก็
เออเนาะ
Yeah. Okay, thank you. <laughs> Okay, okay. The first one. แม่ได้ปลาเดียวใช่ป่ะโอ้เออค่อยค่อยหมุนขึ้นค่อยหมุนหมุนหมุนขึ้นหมุนขึ้น Yeah. บ่อยู่รถพ่อมีอยู่โอ้บ่มีบ่ได้มาอยู่เฮืออยู่เฮืออยู่เฮือ That's okay. เออมารถซื้อซื้อซื้อตัวใหม่มานะฮะ Yeah อยู่เฮือมันนะมีอะไรยังเอามาเอาดึงขึ้นไหมเกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นถึกหลังโอ้ปล่อยตัวนี้ถึกหลังหมุนขึ้นหมุนขึ้นเอาเบ็ดนี่ดึงขึ้นดึงขึ้นอย่าขึ้นมันไปเพิ่นไปเพิ่นอ่ะไว้เลยก็ได้ตัวนี้ไว้นะสะทกมันลุดเลยสะทกมันลุดเลยโอ้ยปลาอึดโอเคโอเคโอเคเข้ามาเลยเข้าไปเอาโอเคเออโอ้โหไปละไปละเออนี่เออ Fishing game จริงวะโอ้โอ้มาดิ Yep.
Let me see it one more time.
Yep. Yep, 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 yep. Let ปล่อยไปเออ good. Take it out. เดินกัน Hold on, hold on, hold on. Okay, thank you. เล่นก่อนเออถึกหางเขาบอกให้เอา Thank you. คนเปลี่ยนก็เข้าเปลี่ยนก็ออก คนได้ได้พอแล้วก็นี้ใครได้พอก็นี้โอ้เออนี้แต่สองเท่านั้นช่วยแค่สองเท่ามันช่วยเลยโอ้เออเออเออ
Howdy, howdy.
Yeah.
How's it going?
<laughs> Good, very good.
I'm gonna slide down from you here.
Yeah, yeah, go ahead. Be careful.
Same thing, back right into there.
เอานะเดี๋ยวต้องมายับมาสิเพราะว่าไว้ได้อยู่อย่าไปน้อยนะอย่ามาพอมีละ
Stick your finger up under here.
ว่าสิกลับไปบ้านเหรอ
Yeah.
If it starts kicking, you won't lose it. Yep.
จะจะเอาสอดใส่น้ำพื้นขึ้นไปเด้อเอ็ดลงไปแป๊บเดียวได้สิไปตัว
อะไรจักคนลงอยู่ใส่เนาะ
ลุ่มมาได้ลุ่มนี่เลย
สินลายมา
Fish off.
อยู่นี่ตึกจะได้
I had to pull it down.
เออดึงครับตกเลยกระทกเลยอย่า เออ หมุนไปอีกหมุนนี่
Yeah, I know. I'm gonna.
เจ็บมือหมดเลยดึงเบ็ดเลยกระทกเบ็ดกันเลย ย่านมันมันย่านมันยากพอไปแล้ว คั่วซะเนาะคั่วอยู่อันเอาแต่ หัวมันก็ไปบ่ ฮะไปกับไปต้องกันแล้วจำไปก็จะอยู่นี่หรอ ฮะ ฮะ ก็จะได้เอาจะได้จะกำไรคือเก่านะมันยากเอาไปตึกไปตึกเมื่อดีๆก็จะตึก นี่คนมันหลายโพด คนก็จะเข็ด อ่ะ อย่ามาไหมก็ตึกใกล้ๆอัน ก็แล้วก็อย่างนั้นนะมันมีเขตไหมไปมันย้ายให้เราเลย จะมายืนอยู่พี่ไหมก็จะไปตึกอย่างมันยืนตึกน้ำเขาเลยค่อยตึกอ่ะ มันป่ามันไม่เคยไม่เขาอยากยืน อิลลินอยอ่าเดอะร็อกฟอร์ดอิลลินอย
Oh, Illinois.
ยาอิลลินอยยาฮะ อ่า
Oh, okay. Yeah.
อ่า
Yeah, one of the uh, gals that's with us is from over just out, just out.
ก็ต้องการโต๊ะขั้วป่า
Yeah, John likes being
I might be only carry one at a time.
<laughs>
Yeah, but I think it's a job. You got time.
Yeah, that's okay. เข้าไปได้อยู่
Oh, yeah.